อันนั้นที่มันสูงก็
โอ้ยอยากของเตี่ยนั่นเด้เนาะ เอาโลดอ่ะ กดแล้ว
สวัสดีค่ะ อัน
มื้อนี้
มื้อนี้อันได้ของไปซื้อของเมื่อวานนี่พี่น้องพาพ่อใหญ่น้อยเพิ่นมาพาเพิ่นไปเที่ยว
โอ้ยบอกที่ละอย่าง
เอาว่างเด้
เพิ่นมาพาเพิ่นไปเที่ยว
สิเมือบ้าน
พ่อใหญ่หน่อยสิสิสิเมื่อบานเลยพาพ่อใหญ่หน่อยไปเที่ยวแม่นบ่
เออ ไปซื้อของ
ไปซื้ออุปกรณ์ถ่ายรูป
เออ
ลูกชายกับพาไป ที่แรกไปซื้อเอาอันนั้นอันนี้ ซื้อแล้ว
เดี๋ยว
ลูก
ได้อีหยังอันดับแรก
ได้หลายอย่างอยู่เดิอืมอันนี้ได้วิทยุ วิทยุหน่อย อันหนึง
อ่ะมีหยังแหน่อุปกรณ์ที่ได้
อัน อ้ายสิเอาไปฝากอาบัวแม่ป้าว่าซื้อไปหาลำแหน่ของเพิ่นหน่อยโพดมันเสียงบ่อันนั้นปานใดว่าซั่น
ขากล้องลำโพง
เสียงบ่อนปานใดก็เลย
เสียงบ่อันนั้นปานใดคือ
เสียงบ่ดังปานใด
อยากได้ดัง ๆคือ
เออหาเพิ่นอยากได้ดัง เอาคนละอัน
โอ้ซื้อฝากแม่ข่อยนำ
กับเพิ่นซื้อฝากเออซื้อฝากแม่โตนำ
โอ๊ย
มันตกแตกก่อนซะ
ม่วน คือกันนี่วะนี่วะ
เปิด คือกัน
วิทยุไม่ใช่แดงหอยเด้หอดบ้านกะจังซี่เด้หอดบ้านแล้ว
เฮ็ดทดสอบกันดู
อย่าทดเลยเถอะ
ทดสอบเบิ่งก็ได้ตัว
พอแล้ว
เออบ่โอ้บ่ทดก็ได้
ถ้าทดบัดฮอดฮอดก่อนจังทดพี่น้อง
พ่อใหญ่น้อยเราก็ได้คือกันเคียงบักใหญ่กว่านี้
แม่ยายหงพ่อใหญ่หน่อยได้เครื่องใหญ่กว่านี้แม่ยายหงเห็นพ่อใหญ่หน่อยซื้อก่อน
เพิ่นเพียเอาออกไปหน้านำมาซั่น
แม่ยายหงเห็นพ่อใหญ่หน่อยซื้อก่อนบัดที่นี่ย่านพ่อใหญ่หน่อยได้ลืนไปซื้อของเจ้าของอันน้อยสองอัน เพราะว่าพ่อใหญ่หน่อยได้อันใหญ่
ไปซื้อซื้อของพ่อแล้วบาดนี้
เห็นมันเสียงดีก็เลยเอา
เออ
เห็นลอกกับเสียงดี
ซื้อของได้แล้วบาดนี้อ้ายว่าไปเมียเฮาว่าซั่นไปป่าเลยปวดเงี้ยวว่าซั่น
บอกซะก่อนบอกซะก่อน
เอาก็เว้าไปนี่ล่ะมันก็จะหัวเนาะมันคิด
เออ
ตอนนั้นต่อบลูทูธกันเหรอ
พ้อ
อันนี้ไว้ถ้าเทสตอนฮอดบ้าน
อัน
เอาไปฝากให้บ้านฝาก
ซื้ออ้ายไปก่อนบาดนี้
ยายบัวอยู่บ้าน
อันออกประตูไปแล้วเด้โอ้ยแม่ปวดเหี่ยวให้เหี่ยวซะก่อนเถาะว่าซั่น <laughs> บาดนี้ถามพ่อเฒ่าอันนั้นว่า
รปภ
เออรปภบอก
เออ
อันไสล่ะห้องน้ำอยู่ไสว่าซั่น
ถามเป็นภาษาไทยหรือว่า
ภาษาละพ่อถามวางใดฮึพ่อใหญ่น้อยถาม
อีสาน
ถามอีสานเขาก็สิคนลาวนั่นล่ะ ไปอยู่จั่งซั้นก็เลยถามเลา
เออ
มาใหม่ขึ้นได้บุ
ห้องน้ำอยู่แต่ว่าสิมาใหม่คือใดบุ
อืม
ก็บ่คิดพ้อล่ะแม่ป้าก็เลยก็เคยไปอยู่
ตอนนั้นอยู่สั้นใดตอนถาม
ชั้นหนึ่ง
อยู่สั้นหนึ่งเด้อ
ขนาดเคยไปอยู่
เออ
พี่น้องอยู่สั้นหนึ่งถามบัดที่นี่ถามรปภ
ถามรปภว่าห้องน้ำอยู่ไสอั่นทางห้องน้ำอยู่ไสรึซั้นพู้นเด้ออั่น
สันที
ยายชั้นสี่พู้นย่างไปนี่เด้อไปเข้าลิฟต์จั่งอั่นซะก่อนว่าซั้น
นี่สันทีสันเดียวบ่ย่างไปบอกลิฟต์จุดเปียก็ได้
อั่นเพิ่นชี้ทางบอก
เขาเดี๋ยว รปภบอกว่ามีห้องน้ำอยู่สั้นสี่หมองเดียว
เออเออ
อ่า
เออ ก็เลยขึ้นลิฟต์ไปบัดที่นี่
ก็ขึ้นลิฟต์ไป
ได้เข้าห้องน้ำบ่บัดที่นี่
เข้า
เออ เข้าห้องน้ำอยู่สั้นสี่อีหลีเด้อพี่น้อง
บ้านนี้พ่อใหญ่น้อยกดเข้าไป มันก็ไปลงเห็นห้องน้ำพอดีอยู่หน้าอั่นลิฟต์นั่น
บัดบ่บัดที่นี่สิลงแมันบ่สิเมีย
เออเข้าแล้วก็ออกมาเหี่ยวแล้วก็ไปเข้าลิฟต์คือเก่า
เออสิเมียบัดนี้
คนที่เป็นเอกสาร
สิเมียไปเข้าลิฟต์พ่อใหญ่น้อยก็กดแต่ว่ามันบ่มีเลขอิหยังเกาะ
สิเมีย เออ
มันมีตัว
มันมีเลขหนึ่ง
C ตัวหยังเกาะ มันบ่มีเลขมันบ่มีเลขหนึ่ง
มันมีสั่นจีสั่นเออ
เออ เลยไปกดชั้นใดบุ
มันมีจีหนึ่งจีสองจังซี่ล่ะ
บ่
เออ
ผู้ใด
กดเข้าไปแล้วพี่น้อง
มันลงมา
โอ้
ลงมาเห็นสั้นใต้สั้น
กดแล้ววันนี้นี่
สั้นใต้ดินมันสิมีห้องห้องน้ำด้วยบัดนี้
อย่าฟ้าวจักกดชั้นใดหรอก
ยิน สงสงสัยลงมาห้องใต้ดินมันสิมีห้องน้ำเดี๋ยวไป
เออ
เดี๋ยวไปเห็นหน้าประตูห้องน้ำเฮ้ยบ่แม่นเฮาอยู่ห้องเก่าบ่เฒ่าว่าซั่น
มันสิบ่อยาก
ว่าเฮามาห้องเก่าอยู่คือมีห้องน้ำห้องเก่าเขาก็ว่ามีสั้นเดียวห้องน้ำซั่นเด้
กดออกมา
โอ้เอาไว้มันแล้วซะก่อน
บ่คิดพ้ออันนั้น กดไปแล้ว อันเขาลงมาแล้วกับอันยัง
ไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้
อย่าเอามือปิดปาก
เออ
กดลงมาแล้ว
กดดกมาแล้ว
ว่าสั้นหนึ่งอ่ะละพ่อใหญ่น้อยก็กดว่าสั้นอันมันบ่เป็นเลขหนึ่งตัวกี่หรือตัวหยังล่ะเพิ่นกด
เป็นว่าจะ
ชั้นใต้ดิน
มันก็ลงมาก็ออกไป
จีหนึ่งที่บอกว่าจีหนึ่งจีสองจี
เดี๋ยวไปประเด็นห้องน้ำ
เออ
สี่
ประเด็นห้องน้ำอีก
อันนี้หอดสั่นหนึงอะเป็นบ่เออประเทศของน้ำ
เอา ประเด็นห้องน้ำ
บอกว่าบักย่ามบอกว่าของน้ำมีอยู่ชั้นสี่
เออ อยู่ชั้นสี่ก็เลยขึ้นชั้นสี่บัดเนี่ยก็กดลงมาชั้น
อ่า มันว่ามีสั้นเดียวเด้นี่ห้องน้ำสั้นสี่สั้นเดียวก็
เออ
มันอยู่ชั้นสี่เด้อครับเขาเฮ็ดใหม่ว่าซั่น
ก็กดลงมาแล้วเปิดประตูไปเอาคือมีห้องน้ำของเก่ามันไม่อยู่ห้องเก่าบ่เจ้าว่าซั่นมันคืออยู่
บาดที่นี่
ลงมาสั่นหนึง
ลงมาชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเพิ่นแม่นหม่องเก่าอยู่แหม
มันมีห้องน้ำทุกสั้น
มันก็คือ
ว่าสั้นหนึ่งอะมันบ่มีห้องน้ำคือความเข้าใจเฮาเพราะว่าบางอย่างมัน
เออมันว่า
เออเฮา
บอก
เออ
ก็วางสั้นเฮาก็ไปขึ้นชั้นสี่พุ่นแหล้ว
นั่นได้รีบด่วนเด้คือเป็นสั้นสี่เด้อ
ลงมาบ่ได้เดี๋ยวไปก็แม่นอันเก่า
โอ้
แต่ว่าบักย่ามน่ะบ่ฮู้ว่า
เออบักยามบ่ฮู้ว่า
เออ
เอาแม่ก็
คันมันมีอีหลีเนี่ยมันต้องฮู้ว่าชั้นหนึ่งก็มีบ่ต้องขึ้นไป
เออ
อืม
ต้องแม่นยามมาอยู่ใหม่ก็บ่จัก
ลิฟต์แล้ว
เออ
มันทำมันบ่บ่อยคือเป็นรีบดอก
แต่เก่ามันสิมีสุสั้นก็สั้นคนก็ขี้แตกเบิดทีบแล้วเนาะคันสิมาอยู่สั้นสี่มันสิเข้าบ่ทัน
บัดนี้นี่ คุณยายเข้าใจว่าห้องน้ำมีแต่สั่นสี่แม่นบ่
คือคือเขาก็
เออ
เออ
เออก็
ต้องเข้าใจจังซั่น
เออเขาก็เข้าใจสั่นเพราะว่าเขาเป็นคนบอก
เข้าใจว่าซั่น กดฟัง กดออกมา ถึงสั้นที่หนึ่งแล้ว เปิดเข้าไปผัดเป็นหม่องเก่าสั้นสี่ยุ่นแหม
ก็มีห้องน้ำอยู่
บาดนี้ บาดนี้พาพ่อใหญ่น้อยไปใส่
เห็นห้องน้ำ
มันเห็นห้องน้ำนั่นแหม
บาดนี้ วันนี้ก็เลยพา
ก็ บาดนี้กลับเข้ามาอีก
กดขึ้นอีก กดขึ้นอีก
กลับเข้ามากด
กดตั้งรับสองซี่ไปอีก
มีห้องน้ำอีกบ่บัดนี้ซั่น
มีห้องน้ำอีกก็กลับ
แต่ว่ามันคือกันเนี่ยข้อยเคยไปมันคือกันเลยเขาออกมา
สาว
มันคือกันเบิดทุก
จากนี่
เออ
สั้นเลยห้องน้ำอยู่หม้องเดียวกันทุกสั้นเลย
บอก คันมันคันมันว่ามีสั้นหนึ่งสั้น
เขาบ่รู้
เออ
หยังนี่เฮาก็สิบ่ได้
เขาบ่รู้
เฮาบ่รู้
อันนั้นแม่นบ่
เฮาบ่รู้
ดอกย่ามมาใหม่ข่อยว่ามันบ่รู้เรื่อง
เออ
บอกงานมาใหม่
กดมาบ่ใดมาสั้นหนึ่งบ่ใดก็ก็แม่นโตเก่าอยู่
เดี๋ยวเบิ่งห้องน้ำ เดี๋ยวเบิ่งห้องน้ำก็แม่นหม้องเก่า
เอ้า
คือบ่ไปบอกยามแหน่ชั้นหนึ่งก็มีเด้อห้องน้ำ
ว่าสิย่างไป หาอยู่อันพ่อใหญ่น้อยมันเลยบ่เห็น
อย่าไปหาดอกเจ้าของมันหลงไปหาเจ้าของมันสิหลงอีก
เดี๋ยว กลับเข้ามาบาดที่นี่กลับสองเทียสามเทียแล้วเด้ทั้งอยากอายภูเขาอยู่ขายของอยู่หน้าห้องน้ำแหม
ปรับสอง ปรับสองเชียร์
ว่าเขาคิดว่าโควิดมันอาจสิปิดบ่บางเที่ยว
เออ
เปิดไปแต่ชั้นสี่บ่แม่นบ่เนี่ย
เออ บาดนี้
ปรับขึ้นไปเทียที่สองนี่ไปพออีหนึ่งนี่
เขาก็เหลียวเบิ่งแม่ป้าพ่อแม่ป้าก็อยากอาย
กูเขาออกลิฟต์สั่นเก่าอยู่นี่สี่รอบติ
สั่นกดออกมาแล้วลง
โอ้
ปิดออกเปิด
โอ้
เปิดออกมามาเป็น
เดี๋ยว บอกเลยมันแหลกซะก่อน
ฟังเนี่ยเปิดออกมามาเป็นสั้นเก้าอยู่อันสอนห้องน้ำอยู่หมองเก่าตาย กลับไปอีกพ่อไอ้นางอันนั้นกดสิเขาไม่อันแม่สิไปสั้นใดไปสั้นหนึ่งอันมาอันตัวสิลงสั้นใดสั้นสองมาสั้นคนเล่าวคือกันถามที่แรกมันก็เว่าไทยดอกมันก็เลยมันมาลงน้ำหนูหนูสิป้าไปส่งแม่
อืม
<laughs> หนูสิไปส่งแม่สักคน
จน จนเขาได้ลงมาส่งพุ่นวะ
เดี๋ยว อาบาดนั่งส่งลงมาอีกย่างหาหมองออก
ไม่ห้องใต้ดินเนี่ยนี่
ย่างหาหมองออก
เลี้ยวไปเห็น เห็นห้องน้ำในบ้านห้องใต้ดินคือเขาอยู่
บาดนี้หาหมองออก
มันมีทุกชั้นนั่นล่ะห้องน้ำ
มันคือมันคือบอก
หาหมองออกไปออกมาอีนี่ว่า อันพอใหญ่น้อยทำซึ่งสั้นหนึ่งใส่ฟัง
ตาว่า
นี่ราคาสุดหนึ่งต่ำสุด
ตาว่าย่ายังไปเรียกเสียผ้าบ่
เรียกแจกเกิน
นี่หน่อยว่าเนี่ยนี่ไงหัวมันไปยางเรียก
อยากแก้เขิน
แย่เกิน
เสียผาเฉย
ย่างเรียกเสียผ่าเสืออยู่
อยากถามเขาอะนะ
วันนี้หน่อยแล้วไปถามสั้นนี่ราคาสั้นหนึ่งต่ำสุดแล้วว่าซั่นบาดนี้ออก
บอกแล้วมาถาม
ไก่น้ำเดียวจังได
ไปโซนนั่น
เอ้ย
ย่างโค้งหาหมองเคยเข่าหมองประตูเข่าแหมมันบ่เห็น
มันยังแยกมันยังเฮียแตกไปแห้งเลยหลงที่ยังทำใจอยากผ่าเสียอยู่อยู่
บาดนี้ บาดนี้
อยากอายแก้เขิน
บาดไปพ่อย่ายนั่นกวด อันนั้นอยู่พญายน้อยเลยถาม
อันนั้น
สั้นได้ครับนี่ใส่ทางออกมองอันนั้นอยู่ใส่ว่าสั้นสั้นใต้ดิน เพิ่นยังว่าใต้ดิน
จอดรถอยู่ชั้นหนึ่งบ่
ฮะ
อืมมึงถามหาหมองขึ้น
อันเพิ่นยังว่าใต้ดินนี่อยู่พุ่นเด้อบันไดขึ้นว่าซั่นใครแต่บันไดอยู่ใกล้ก็ยังว่า
หัวแล้วหัวแล้วว่าอยู่ชั้นใต้ดินเลยออกไปทางอยู่ออกไปทางนอกแล้วไปถามคนนั้นว่าหมองลิฟต์ขึ้นแต่ห้องนึงอยู่ไสนะหรือเขาแต่บันไดบอกเพิ่นขึ้นบันไดนี่ก็ได้พ่อนี่ก็ได้
อีหยังมันบ่อยากหัวจังไหนเหี่ยวจนเหี่ยเนาะ
เลยไปยังขึ้นบันไดยังนั่งห้องมองรถอยู่พ่อพ่อของรถพอดี
เอา ย่างหาอยู่บัดนี้อ้ายโทรเข้าลำโพงบ่
อ้ายบ่อ้ายโทรเข้าอัน
ตอนซื้อของน่ะ
พ่อเลยตอบลูกว่าพ่อออกบ่ทันได้
ว่าแล้วโทรหาเจ้าของบ่
แม่ลูกลืมโทรศัพท์บาดนี้
บ่แม่นบ่แม่น ยายเว้าเรื่องบลูทูธใหม่ก็ดู
หึ
หมายถึงอ้ายเชื่อมอิหยังไว้
อันทั่วของบลูทูธ
ไปเสียมหยังไว้บาด
เชื่อมโน้ตบุ๊กไว้
ซื้อบลูทูธไหม
ซื้ออัน
ไปซื้อลำโพง
ซื้ออันลำโพงอันนี้ล่ะ
ว่ายังไงล่ะ
ก็เลยเทสเสียง
อันใหญ่นั่น บาดนี้ลืมปิดเสียงคือใดบุอ้าย
เรื่องผิด
ลืมปิดบลูทูธ
โทรดังหึ่มหึ่มขึ้นกลาง
มันก็เข้าใจ
นี่ล่ะพี่น้ำว่าบ่เข้าใจเรา
อธิบายเข้าใจไหมโอ้
จะ
ไปซื้อลำโพงแม่นบ่
อืม
บลูทูธบลูทูธ
วันนี้ก็ก็เลยลอง
อ้ายได้
ลองทดลอง
เสียงในบลูทูธเออ
เออลองเสียง
ทดลองเสียง
อืมพันบ่ได้ปิด
เอาโทรศัพท์
ย่างไปบักไก่บัดย่างไปฮอดบักพุดเครื่องทางพุ่นละ
เออ
เสียงโทรศัพท์เขาตะนั่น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 ฮัลโหลเอออีทอยู่ในถุงอีพัวพุ่นถุงพลาสติกมันถือลำโพง
ดังขึ้น ดังขึ้นมาแห้ง
ดังขึ้นกลางห้างเลยเนาะ
เสียงผู้ใดว่าวะไม่ถ้าได้ปิดพี่พี่พอก่อนนะผมไอผมปิดเครื่องก่อนว่าซั่นก็เลยนั่งแกะถุงกระดาษ
เมื่อวานพี่น้องมาหอดเทียนแล้วมาสอนให้ลูกให้หลานฟังหัว จนเก็บใส่เหี่ยวเฮียกับปานนั่นมันจะหัวเนาะเขา
เราก็บ่รู้เรื่องดอก
ออกลิฟต์ออกมาก็ไปเจอแต่หม่องเก่า
ข้าแต่หัว
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
บอกก็บ่ค่อยรู้เรื่องพี่น้อง
แต่ว่าบลูทูธเนี่ย มันเป็นแต่หัวอยู่เด้เสียงบ่นพี่เอกบอกอยู่ผู้ในถุงเสีย
เออ
พี่มาถึงห้าโมงครึ่งนะอีทมาจะแบบ
อืม
บอกอยู่ผู้เดียวอืมว่ะ
มาเล่าให้หมู่ฟังบ่ได้หัวนำดอกเคินค่าแต่หัว
หัวจนเจ็บใส่หมู่บ้านเดี๋ยวนี้มันกันละคายแล้วมันนั่นอืม
อืม เหี่ยวเหียดดิ
เข้าไปมอง
เอาให้ได้หัวนำแน่
เป็นตาดิตุนซะช่วงหนึ่งน้ำกลนพ่อใหญ่หน่อยบ่ทันเนาะแม่ป้าสิหลงแหมโทรศัพท์ก็บ่มีบาดนี้ตื่นตกใจอยู่
อยากไปหาลิฟต์ ฉันจำตัวจำในตอนนี้ซี่นั่นเด้อพ่อลิฟต์ยังไม่บอกยังดีเด้ขึ้นสั้นซี่ไปซ้ำ
ไปเอาไปพุ่นเจ้าข่อยสิเว้ากับอันนี้ก่อน
ตอนนี้ปัญญาน้ำก้นไป
เออ
ตอนนี้เขาพอไปพอไปเห็นลิฟต์แล้วแต่มันพี่ที่
ข้าหาหยังบุ
มันเดี๋ยวหาเพิ่นนั่นแหล้วห้วย
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิรู้จักตัวเพิ่นก็ไปผู้เดียวเพิ่นเดียวตัวบัดนี้
เออ
ไปไปพุ่น
แต่มานำหาเท่านี้อีกโอ้ยเพิ่งโดนบัดนี้เท่านี้เสียบัดนี้
บ่แม่นร้อยเบิ่งเสื้อผ้าอยู่บ่
บ่ย่างไปเพิ่น
นำหาเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นอันเพิ่นกลับคืนเพิ่นบ่บอกแม่บ่ได้ยินเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นแม่บ่ซั่นแม่เพิ่นบ่ได้ยิน
ไปนี่เราดันบอกมันบ่มันเป็นป้อมอยู่ว่างอยู่กลาง
ก็นำหาบาดนี้ เห็นแต่สน
เดี๋ยว
อยู่
ของลิฟต์
เดี๋ยว
เดี๋ยว จบ
เห็นแต่ส่วนเฒ่ารีบๆแม่ป้าก็จ้ำนำ
คือจั่งข่อยไปจอดรถหลงสั้นข่อยแจ้งตำรวจนำหารถเจ้าของบ่พ้อข่อยจอดไว้นี่
บาดนี้ หาหม้องออกนั่นบ่มี
คือจะเข้าไปล้างรถตอนแรกกันบ่ที่ขึ้นไปแล้วบัดนี้เขาเห็นล้างล้างรถอยู่ข้างๆที่ที่เลี้ยวมาล้างรถ
หา เออ เออ
ลงบ่ได้ไปออกใหม่เลยก็ไปอีกเลยอ้วนทางเสียน่ะ
มันเป็น
ไอ้ฟิวกับอีคิมยังมาบ่ได้เนาะ
ขณะข่อยไปดูๆข่อยยังหลงข่อยยังไปอ้อมมาใหม่อีกเทื่อนึง
มันบ่หลงจั่งใดแม่ดองส่วนไปเนาะดองอัน
ไปเที่ยวแรกนี่ก็ว่าหลงมองล่างรถอยู่นะว่า
แม่ดองจันนั่น
เอาอีหลีแล้วข่อยก็
รอบสองรอบสามเนี่ยอ้อมไปเส้นบันได
อัน ซุมลูกว่าไปไปพากันไปเลาะห้างสาวสองคนนี่ว่าซั่น
ข่อยยังขับรถวนกลับมาอันล้างรถอยู่น่ะ
บ่บ่ไปดอกย้านออกมาบ่ได้ซั่นแล้วว่าแม่ป้าก็ว่าคือกันข้อยก็ย้านข้อยหลงบ่ไปดอกสองคนว่าซั่น
บ่ทุกมื้อนี้ประตูเขาปิดไงโควิดน่ะ เขาบ่ได้ให้
อืม
นั่นล่ะ
ออกทุกประตู
แต่ตอนแรกมันบ่ให้เราเข้าเด้แต่ว่าตอนตอนสองอีพอก็อีแม่คือออกมาในหม้องเก่าเฮาเฮาเข้าบ่ได้วะ
เขาปิดไว้
ตอนตอนมันจะออกลายหมองเด้
เออเออตอนตอนเข้าอะ
บาดนี้ มาหามาหาหม้องเคยออกหานายยามบักนั่น
แต่ว่าคันมันคันมันให้ออกหม้องเก่าเนี่ยเราต้องไปเจอบักนั้นอีก
หายัง
เออ
มันบ่เจอน่ะแหล้วมันเป็นชั้นใต้ดิน
ก็คือว่าอาจจะคือออกปล่องอื่นได้คือบ่ได้เข้าเข้าปล่องออก ออกปล่องเข้า
อ้อมย่างจนอันนั้นพู้นเดะ
มันออกสองช่องใต้เด้
คือไปหารถถึก
เอาเจ้าเจ้าคือบ่ออกปล่องเข้า
เออขึ้นบันไดแล้วลงไปหันมันก็แม่นหม้องรถจอด
มันลงกายเด้
ลงกายบ่
พอดี
อืม
ขึ้นมาได้เห็นเห็นร้านเห็นอันหม้องล้างรถเลยบ่
ไปก็ขึ้นไปว่าเห็นหมองก็จื้อได้ว่ามันอยู่ส่วนนั้นอยู่แล้วนะ
เออโอ้ยจักหน่อยจะขึ้นแล้วย่างไปก็แม่นกวมหม้องล้างรถน่ะแหม
ถ้าบ่เห็นหม้องล้างรถนี่สิเฮ็ดจั่งใด
จื้อได้อยู่หมองล่างรถน่ะว่าถ้าขึ้นไป
บันไดขึ้นอยู่เคียมพอดี
คือมันอยู่สุดฉากรถไหม
สมมุติบ่ได้ล้างรถจอดไว้
ประมาณประมาณ45นาทีเอ้าอันแค่ไปเหี่ยวซื่อๆนี่
ลูกจนเสียอารมณ์แน่ท่าโดนแหม
ข่อยบ่ได้เสียดอกคันแต่ข่อยหัวอยู่ข่อย อันข่อยหัว ตอนโทรหาอีแม่ก็บ่รับ
โทรศัพท์ไปไสบัดนี้
แต่ถ้าบ่ไป
อยู่นำพอพอเลยว่าอั่น
อีแม่บ่เอาไปโทรหาอีพ่อว่าอันพ่ออยู่ไสอันคือมันคือมีแต่หม้องเก่าติ <laughs> ข่อยนั่งหัวอยู่แล้ว
เออ
ว่าสองคนนี่ฮอดตอนนั้นแต่ว่าเพิ่นก็ปิ้งมาอยู่ไสล่ะว่าซั่นโอ้อยู่ฮอดหม้องลานจอดรถแล้ว โอเคแล้ว เออมาฮอดแล้ว
อันย่างหาหม้องออกก็บ่มีมีแต่ร้านอาหารบาดที่นี่
เออหลงที่ไปยัง หลงที่ไปแล้วไม่ยังยังเรียกหาเจ้ยอยู่
มีฮอดร้านหมอนวดไปเต็ม
ชั้นล่างสุดเนี่ยเขาร้านร้านอาหาร
ร้านอาหาร
กับนวดอยู่หั้น
ร้านอาหารร้านนวดเต็ม
ไปอั่น
โอ้คันโอ้ร้านนวดนวดดีดีหม้องหั้น
อันละอันหม้องนวดบ่นวดบ่พี่เขา
หลายครับ
บัดนี้ไปไสลูกพาลงรถเอาเบอร์เขียนชื่อไว้ในถุงส่งเด้อ
ถามยาม โทรศัพท์ก็
เออซุมอัน
บ่คัน
จัก
เด็กน้อยนี่ติ
คิดภาพคันยายหงหลงนะเพราะว่ายายหงบ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่มีแม่ก็คิดยาก
แล้วเราก็บ่กล้าถามคนพร้อม
คันยายหงหลงเฮ็ดจั่งใดเอ้า
อยู่สั้นไหนเหรออยู่สิไปถามเขา
เลยสิประกาศเลย
บ่ต้องโทรหาไผ
อยู่สั้น
บาดนี้เบอร์โทรลูกก็บ่จื่อได้จักอันบาดที่นี่
ก็บ่ได้ แม่
บาทที่นี่
บัด
ก็มีแต่สิเหมาแท็กซี่เท่านั้นแหล้ว
เหมาไปไส
เหมามาบ้านแหล้ว
ออก ออก
หมอ
บ้านซื้อ
ถึง
ได้
ตรงบ่
ทางออก
เออ
หมอได้ออกจากนะก็บ่ได้
สิบอก สิบอกเขาวางได้อ๋อ
เอากับ
พาแม่ไปส่งแท็กซี่แน่ล่ะ
เอากับชวนเขามาก็ได้ชวนคน
สิบอกเขาว่าแท็กซี่ว่าหยัง
เห็นมันมันอยู่สิ
ฮะ
สิบอกแท็กซี่ว่าหยัง
ก็บอกว่าบ้านซื่อตรงอยู่หันอยู่นี่ซอยนั่นซอยนี่ก็จื่อได้อยู่
มันออกมาอยู่กับลูกเลย
อ๋อ
เออ
โอเค โอเคเอา
อันมีเงินอยู่ติ
นี่มันอยู่
คันได้ยินแม่ป้าบัวว่าคันมีเงินติดตัวบ่กลัวเพิ่นว่าจั่งซี้
ดีบ่ฮะ ว่าไงเนาะ
แต่ว่าก็ในใจก็ย้านอยู่เดะ
แจ้งไม่
ตกใจฮึบๆอยู่ตอน อั่นนำหาพ่อใหญ่น้อยบ่เห็น
ถ้าคือสีเหลียงเนาะ
บ่ตอนอยู่นำพ่อใหญ่น้อยยังสิโอเคอยู่แต่ตอนอยู่
เขาเรียนออกมามันก็สิอยู่ในรูป
เออมาอยู่
ผู้เดียว
ลบออกเหรอ
ผู้เดียวนี่แม้มัน อั่นอยากตกใจอยู่
อืม
เพราะว่า
เอาเอา
บัดนี้เอิ้นเอาขวัญเพิ่นกระโดดคิม
มันบ่เคยห้างใหญ่ปานนั้น
สุกแห้งอีหลีนี่
คันคันไป อั่นโลตัสอิหยังส่ำนี่ก็บ่หลงดอก
ว่าพอพอส่งมาบ่ได้นี่นี่นี่มันนี่
บ่เอิ้นเอาขวัญเจ้าของอยู่บ่
ก็บ่ได้ตื่นเต้นตกใจปานนั้นมัน
เอาลบลบหันอันนี้ไม่เอานี่ไม่อยู่
บัดนี้มาหัวขวนนำเขาลิฟต์
เอาไว้ส่งออก
คิม
โอเคโอเคลาลาลา
เขาลิฟต์แล้ว
ลุกแล้ว
เขาลิฟต์แล้ว เอ้า
มาพี่ก็บ่เห็น
บอก กลับมาอีก
ลาลาผู้ชมลาผู้ชม
ตอนจบ
อยู่แล้วเกินแล้ว
หัวจนสิตายเฮ้ย
พอกับพี่น้องมื้อเช้าสิเดินทางบางสิ
เอา เอาละแค่นี้ละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าดิ
จักโมงนี่เดินทางจักโมง
สิกลับกาฬสินธุ์ละเด้อ
จักโมง
คลิปหน้าอาจสิเจออยู่
บอกหกโมงหรือว่า
จัก
กาฬสินธุ์
โมงแรงอ่ะ
หกโมงเช้าไหม
สิไปอั่นสิไปหาหน่อไม้อิหยังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่มันบ่เต็มที่แล้วบ่หน่อไม้
โอ้ อย่าลืมกันเด้อบางสิ
อย่าลืมเด้อ
ผมกินได้เข้าไปเอาของมือ
นี่
คิดหอดยายแน่
จักโมงโอ้ยอย่าเศร้าหลายสิตื่นบ่ทันจักสิบโมง
คิดฮอดยายแหน่อย่าลืม
เมมมันเต็ม
แหน่
คิมขับ
เลย
ฮะ
ก็ได้มื้ออื่น
ฮะ
เมมเต็ม
บ่จักโมงเมื่อ
อันนี้เอาลงแล้วก็ลบออกก่อน
จัก
โอ้ยหกโมงเช้าก็บ่ทัน
นี่ล่ะอั่นโซเฟอร์คู่ขาก็ได้นำพ่อใหญ่น้อยกับผู้นี้ล่ะ
เอาลงแล้วลบ หานาที
อันยามพ่อใหญ่น้อยบ่มาไปหลา
บ่บอก
เออต้องลบออกอันไหนที่ลงแล้วเนี่ยลงแล้ว
เฮานำจิ้มดากมันอยู่ไสไปไสแท้
บ่บอกหรอวะ
มันก็มันก็พา
โอ้ย
บ่บอกบ่บอกแม่แต่ไหนเป็นยังไงลบเนี่ยลบลบได้หมองไหน
นำนี่ มันก็นำได้เบิด บ้านเดี๋ยวนี้มันสิพานำอีกบ่แล้วเมียบ้าน
ลบได้ขยะคือว่าสิลบได้ขยะ
เนี่ยลบ
น้ำอยู่แต่ว่าจะจอบจอบๆเอายานฟังนั่นหาย
ฮะ ลบได้ทางขยะ
ลบนะ
นี่นี่บ่อยู่ในนี่บ่ซุ่มนี่บ่ออกเลยบ่นี่บ่
คันนั่น คันว่าเป็นตาคัน
ซุ่มรูปเลยไหม
คันเพิ่นยัง
เออมันจะอยู่ในรูป
อันนั้นคือเก่าอยู่ไปบ่เซาคือเก่า
บ่อยู่ทางขยะนะ
พาแม่ป้าลงมากรุงเทพอีกโลด
เอามันจะได้ลบออก
เอาเดี๋ยวลาพี่น้องซะก่อนอย่าลืม
เออเอาลงทางขยะมา
อย่าลืม
ลบเอาจัง
พอลงทางขยะ
อัน ตอนนี้ล่ะพี่น้องอย่าลืมหลานเด้อมันมีช่องของตัวเองแล้ว
เอาคลิป คลิปที่พอถ่ายมันสิมี
ซื้อหยังล่ะ
ช่องถ่ายรูป
คือ
ซื้อยังบ่
บ่
ท่านได้ได้
จำ
โอ้ย
ตั้งชื่ออยู่
อันนี้ อันนี้
อีก
เนาะพี่
ออกปุ๊บลบ
แล้ว
น้องกับนั่น
ดีนะ
เดี๋ยวออกเล่นบ่
จังกดก็ได้ดอกพี่น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆ
เอาลบออกอันไหน พอนาทีมันอยู่
เออ
มันอยากเฮ็ดคลิป
ในนี้พอกดค้าง
ตะกี้ว่าสิเฮ็ดโดนๆแล้วล่ะบอกครูมันก็
ไม่มี
ค้างแล้วก็ลบออกอันไหนที่ลบ
บ่ได้อยู่นำก็เลย
ยาวโพดเอาอย่าลืม
เอาแค่นี้ล่ะหวัดดีจ้ากับ
ซุ่มนี่ออกบ่ ซุ่มมันซุ่มโปเกตเอาออกบ่นะ.